ท่านผู้ชม นี่แล้วมาอันนี้เนาะมื้อนี้เราก็กินนี่
สบายดีป้าลุง
นี่
นี่
มาเพชร
หน้าเพชรนะท่านผู้ชม
สบายดีท่านผู้ชม มื้อมื้อนี้
นี่แนวปรุงมานะ
มื้อนี้น้องต้นตะวันฝากมาม่ามาให้กินเนาะมาม่าเผ็ดว่าอยากเห็น
ท่านผู้ชม
ไอเวียกับไอเบียกินมาม่าเผ็ดเนาะ มาม่ากับสามห่อ
ใส่ไปเลยเฮ้ยแดง
มาเบิ่งว่าไอ้น้องต้นอยากเบิ่งว่า ไอเวียไอเบียสิกินได้บ่ มาม่าเผ็ด น้องเติ้ลฝากมาให้น้องเติ้ล ใส่แค่ครึ่งซองน้องเติ้ลก็กินไม่ได้ น้องเติ้ลบอกว่าเผ็ดมาก เดี๋ยวน้องเติ้ลมาเบิ่งไอเบียไอเบียปรุง อืม อือหือ
กินแรงมาก
อืม มาดูกันว่าไอเบียกับไอเบียจะร้องไห้ไหมอย่าเทสูงไร
เมื่อละบ่
เดี๋ยวแสบได้ฮะมันปิวสัน
เมื่อละบ่เบีย อืม
แต่หมดหรือยัง อือหือ
ว้า
ดูแล้วมันจะเผ็ดมากเลย
อืมมันคือจิตว่ะ
อุ้ย หนูกลัว หนูกู
มันเผ็ดอีหลี
ยี่กระเพชรเนี่ยค่ะ
เอาเลยลงมือ
อืม
ลงเลย มาดูกันว่าไอเบียกับไอเบียจะกินได้ไหม ใครจะร้องไห้ก่อนกัน
ครับท่านผู้ชม
นี่พี่น้อง มาม่าเผ็ด แป้ง ตอนนี้ไอเบียกับไอเบียกำลังกิน ลุยเลย กินให้เหมือนคนป่าไปเลย
อืม
คนป่าเขากินอะไรไอเบียร์
มันบอก
เพชรบอกว่าไปนำตีว่าเป็นอะไร
อืมเผ็ด
หืม
แบบระบาด
เออเออ
ขึ้นสมองเลย อันนั้นมันชาวเผ็ดปะ
นางย่องให้ยังมันสูงพอแห้งเลยเวีย เอาไปแล้วหนึ่งลาย
เผ็ดละ
ไปแล้ว <laughs> ลาย เติ้น ไอเบียไปแล้วเติ้น ไอเบียแลนหาน้ำแล้วเติ้น เป็นได หืม เพชรแห้งบ่
แลน ที่ได้แลนนะ มาแบบเพชรอี
เพชรแห้ง
เราหลับ ไปกินหรอกเออ
หืม
โอ้โหอ่ะหอกเลยเด้อ
น้ำแก้เพชรมาเลย
ยังยังแกะเพชรเอาเอาไปเอาห้องพ่อใหญ่มาบ่ะ
เฮ้ยเราอิ่มเลย
เจ้าพ่อใหญ่ได้กินหรือยัง
กินละ
เออเออ
เพชรแห้งเถอะเลย
ซีซี
อืมเป็นหลักเอามาสับปะรดพ่อใหญ่มา เป็นไดบอกน้องเติ้ลสิ เพชรหรือบ่เพชร
เพชรน้องต้น
เออ เพชรแห้งเลย ว่า เชื่ออะไรบ้านี้ โอ้โห
โอ้ย
อืมอืม เอาเอา เอา เผ็ดแห้งเอา
อืม
เอาเอา เอาง่ายละบาน เผ็ดแห้งขนาด
อืมก็ ตาแดงหมด
ไอเวียสิหายแล้วเติ้น
อืม เออเอออย่าเฮ็ดแม่
งัวเลย
อืม กิน มาบ่เผ็ดละบัด ก็ไม่เผ็ดนะครับน้องๆ อืม
อืมอืมกินมาแปลกเลย
อืม
อืม
เขาแซ่บ จะไม่เผ็ด
เฮ้ยมึงอ่ะ มึงเห็นแล้วน่ะ
ยุงกินบ่น่ะ ในขางน่ะ
ไหนดิ
หมดเกลี้ยงแล้วบัด เป็นจังไดเผ็ดแห้งบ่
เยอะเลย
หืม เผ็ดแห้งบ่เบียร์ เอาไปละบาด เอาเอา เป็นได เผ็ดแห้งบ่
เพชร
บอกน้องต้นสิ เผ็ดมากไหม เผ็ดแห้ง เอาเจ็บท้องละบาด เผ็ดแห้งบ่เบียร์ไปล้างปาก เผ็ดสุดๆ
ว้า เจ็บ
เอาทางนั้นปวดท้องมัน
เผ็ดกว่ามาม่าชี
ไปกินน้ำไปกินน้ำแล้วไปกิน
ชีดำอีก
เผ็ดกว่ามาม่าน่ะอีก
อืม อ่า
นั่นแหละบอกว่าให้ใส่แค่ซองซองก็บ่ใส่
อืม
ไปใส่เบิดสามซอง
คำแรก ออกหอดรูเลย
หอนหู
อ่า หายเลย
ยังบ่เซาเผ็ดอยู่ คือเผ็ดกระดอกกระเดี่ยแท้ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ ต้องขอบใจน้องเติ้ลที่ฝากมาม่าเผ็ดมาให้น้องไอเวียกับไอเบียกินนะน้องเติ้ล เติ้ลตะวัน ขอบคุณทุกหมองทุกบอลที่ติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อที่เขามาเป็นกำลังใจให้ช่องเจโบมาตลอดเนาะพี่น้อง
ได้ค่ะ เจโบ
คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเผ็ดสุดๆพอกันใหม่คลิปหน้าจ้า